สวัสดีครับมาดูผลงานตู้ฟักไข่ครับที่ทำง่ายๆตอนนี้ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบน้อยแล้วนะครับประมาณ2อาทิตย์กว่านะครับ ทำไว้มันก็ฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับทำง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ตั้งอุณหภูมิเปิดปิดนะครับ เปิดที่ 36.5 ปิดที่ 37.3 องศานะครับเปิดปิดหลอดไฟโดยหลอดไฟต่อเข้าที่สี ดำเหลือง แดงดำนี่ก็ต่อสายปลั๊กนะครับแล้วก็สายสีดำจากเครื่องนี้ก็วิ่งเข้าไปตรงนี้เป็นสายเช็คอุณหภูมินะครับเข้าด้านใน ตรงนี้ก็ขาหลอดไฟนะครับตัวนี้ ดำเหลืองเนี่ยต่อเข้ากับหลอดไฟด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับมีทั้งนกกระทาทั้งไข่ไก่เนี่ยเพิ่งฟักเลย จิบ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 เลยครับ นะครับข้างในก็มีแค่หลอดไฟดวงเดียว นะครับก็คอยกลับเรื่อยๆมีหลายอันเลยนะครับหลายแบบเลยทั้งไก่เป็ดห่านนกกระทารวมกันอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็เจาะรู ระบายไอน้ำนิดนึงนะครับไม่ได้ติดพัดลมนะครับเจาะรูเยอะๆเอา เนี่ยนะครับฟักได้จริงนะครับเนี่ยออกมาวิ่งเล่นอยู่อย่างเงี้ย นะครับ น้องน้อย review ให้ดูนะครับใครสนใจ ทำก็ทำง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเนี่ย ขาหลอดไฟก็ยึดอย่างนี้อันนี้ก็ เจาะยึดตรงนี้แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรเลย ง่ายมากๆเนี่ยนะครับ ดำเหลืองต่อเข้าหลอดไฟ แดงดำต่อเข้ากับปลั๊กไฟนะครับข้างในก็ เนี่ยหลอดไฟหนึ่งดวงแล้วก็ตัวเช็คอุณหภูมิก็แขวนอยู่นั่นนะครับ ประมาณนี้ครับ